เฮ้ยดีมอนดูเด็กพวกนั้นสิ เอาของเล่นมาโรงเรียนได้ด้วยเหรอ ทุกคนมีของเล่นเป็นของตัวเองอะน่าอิจฉาจัง นี่ดีมอน นายเอาแต่หลับอยู่ได้ฮะอะไรนะ เธอเรียกฉันเหรอโอ้เมื่อคืนฉันง่วงอ่ะ โอ้ เธอว่าอะไรนะ เอ้ยฉันบอกว่าเด็กพวกนั้นอะเอาของเล่นมาเล่นที่โรงเรียนได้ด้วยเหรอ เฮ้ยจริงด้วยเธออยากได้บ้างเหรอเดี๋ยวฉันซื้อให้เอาเป้าเอาเป้าฉันไม่ได้อยากได้นะไม่ต้องมาพูดเลยไปเถอะเด็กที่นี่แปลกแฮะเอาของเล่นไปโรงเรียนได้ด้วย
โอ้ยยายไซอันบูนั่งฟังเพลงเฉยเลยวันนี้เรามีนัดไปเที่ยวกันนะเนี่ยยายขี้เศร้าของฉันเอ้ยนี่เอาแมวไปก่อนเลยเฮ้ยจ้าเองไม่เห็นตกใจเลย
ใหญ่บ้าเอ้ย <coughs> เธอว่าใครบ้าฮะฉันได้ยินหมดนะเอ๊ะนี่แมวเธอเหรอน่ารักจัง
ใช่แล้วแหละฉันเก็บมันมาเลี้ยงอ่ะมันน่ารักจังเลย
เฮ้ยมันนอนหลับที่ตักฉันด้วยงั้นเราไปกันเถอะไปเที่ยวกันเอ๊ะเดี๋ยวเราไปรอรถเมล์กันดีกว่าเนาะว้าวฉันเห็นตุ๊กตาในคนนั้นด้วยอ่ะเหมือนที่เด็กๆที่โรงเรียนเรามีเลย
เจ้าอยากได้ไหมจ้าสวัสดีจ้ายายมีของเล่นน่ารักน่ารักให้ด้วยนะยายให้ฟรีเลยนะเอาเปล่า
ไม่เป็นไรครับพวกผมไม่เอาหรอกครับ
คุณยายไม่เอาค่ะ
เถอะนะเอาไปเถอะมันน่ารักนะทุกคนต้องมีเห็นไหม
นี่ไซอันบูอย่าไปเอาของยายทำไมเธอเอาของยายล่ะ
ก็ยายยื่นมาให้ฉันก่อนนะแต่ก็ช่างเถอะเอาไปเถอะน่านะ
นี่ถ้ามันเป็นตุ๊กตาผีจะทำยังไงเนี่ย
ไอ้นี่นายก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อยเลยนะกลับบ้านกันไม่ไปเที่ยวแล้ว
อ้าวฉันผิดซะงั้น
ดูๆไปมันก็น่ารักดีนะตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยเห็นไหมไปเถอะไปขึ้นนอนเถอะ
นี่เมื่อไหร่แม่พวกเราจะกลับเนี่ยฉันนอนกับเธอทุกวันฉันเบื่อแล้วนะเนี่ยแล้วฉันเห็นตุ๊กตาเธอนะมันน่ากลัวมากเลยนะ
เออฉันบอกเลยไงว่ามันไม่เป็นอะไรมันน่ารักจะตายดูสิไอ้แมวเธอขี้อ้อนจังเลยนะ ง่วงแล้วอ่ะเรารีบนอนกันเถอะนะ
โอ้ยง่วงจัง
และคืนนั้นเองตุ๊กตาตัวนั้นอยู่ๆก็ขยับขึ้นมาได้
ข้ามาแล้ว
ขอตัวแปลงร่างก่อนนะ
อึดอัดว่าอยากแปลงร่าง yes
เย้
เฮ้ยละเมอเหรอเนี่ย
เริ่มมือเหรอ นอนตา
เฮ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ
ไม่ได้การละต้องรีบเอาร่างไอ้คนนี้ไปดีกว่าแล้วเอาวิญญาณมันใส่แมวดีกว่า
ฉันมีความฝันว่าอยากเป็นคนเอาละทำการสลับร่างได้
และในตอนนี้ดีมอนก็กลายเป็นแมวไปในที่สุดร่างกายของดีมอนนั้นถูกเจ้าปีศาจหมาป่านั้นขโมยไปเพื่อที่ปีศาจนี้จะย้ายวิญญาณเข้าไปสู่ร่างของดีมอนเขาจึงทำการลักตัวขโมยดีมอนมาแล้วเขาก็จะได้เป็นคนในที่สุด
เอ้ยพี่โอนิสแม่มายังอ่ะจะให้แม่ทำพิธีเปลี่ยนร่างให้
เอ้ยเดี๋ยวก็มาแล้วมั้งไม่อยากเป็นคนนักอ่ะเป็นแม่มดก็ดีอยู่แล้วนู่นแม่มาแล้ว
<laughs> สำเร็จสินะ แกได้ร่างมันมาแล้วดีมาก เดี๋ยวแม่เนี่ยจะทำการสลับร่างให้ลูกนะ เพื่อที่ลูกจะได้กลายเป็นคน ขอบคุณครับแม่ ไม่อยากเป็นปีศาจหมาป่าหน้าตาน่ากลัว ดีใจจังเลย เย้
และแล้วแม่ของเขาก็ทำพิธีย้ายวิญญาณมาสู่ร่างของดีมอน
เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะสลับร่างให้แล้วนะ ฉันขอท่องมนต์นี้ก่อน เออสิมาใจ สิมาใจ โอ้มันก็กยมันก็กยมันก็กยโอ้มันก็กยมันก็กยจงเปลี่ยนร่างให้ลูกชายฉันเดี๋ยวนี้ เพียง แม่ครับ ตกใจหมดเลย นี่ผมเปลี่ยนมาอยู่ร่างนี้แล้วเหรอเนี่ยเย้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 ดีใจจังเลยครับแม่เย้และผมก็จะไปจีบยายไซอันบู
และแล้วเจ้าปีศาจก็กลายเป็นคนในที่สุด ในแต่ละวันเขาก็คิดหาเรื่องที่จะไปป่วน โดยเฉพาะไซอันบู
เจ้าปีศาจนั้นชอบไซอันบูมาก
ถึงแม้ว่าเธอไม่รู้ว่าดีมอนตอนนี้กลายเป็นแมวไปแล้ว ย้ายเลยเหรอเนี่ย ดีมอนไปไหนเนี่ย
ตื่นมาก็ไม่เจอดีมอนเลยอ่ะ อยากกินข้าวอ่ะ
เอ๊ะ
เดินหาทั่วแล้วก็ไม่เจอ เจอแต่แมวเขาเนี่ย ว่าไงเจ้าตัวเล็กเจ้านายแกไปไหนเนี่ย เอ้าพูดด้วยแล้วก็ไม่พูด แล้วจะวิ่งไปไหนเนี่ย วิ่งขึ้นเตียงด้วย เอ๊ะแล้วเป็นอะไรน่ะทำไมถึงร้องแบบนี้เนี่ยนะ จริงสิเจ้านายแกไม่อยู่สินะ เราต้องออกไปตามหาดีมอนแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยฉันฟังแกไม่เข้าใจหรอกนะ แกพูดอะไรนะ เอาหน้าเอาหน้า เดี๋ยวพาไปกินข้าวแล้วก็ไปตามหาดีมอนกัน
และตอนนี้ไซอันบูก็ไม่รู้ว่าดีมอนนั่นแหละคือแมว เธอจึงออกตามหาดีมอน
ก่อนจะไปตามดีมอนเนี่ยเดี๋ยวฉันขอกินข้าวก่อนนะ
นี่ฉันทำสเต็กกินเองด้วยแหละ รอแป๊บนึงนะ
งำงำ yummy yummy อร่อยมากเลย
และทันใดนั้นเอง <coughs> ชวบไปแล้วจ้ะ เฮ้ย ดีมอน นี่นายหายไปไหนมาเนี่ย รู้ไหมว่าแมวนายตามหาทั้งยวันเยอะๆไซอันบูของฉัน คิดถึงเธอจังเลย
นายพูดบ้าอะไรเนี่ยหยุดเลยนะนายไม่เคยพูดแบบนี้กับฉันมาก่อนเลยนะก็ฉันรักเธอฉันชอบเธอด้วย
แต่ฉันจะพาเธอไปเที่ยวนะวันนี้อ่ะ
ทำไมแมวนายถึงไม่ไปหานายเนี่ย
มานี่มานี่มานี่เจ้าแมวตัวนี้นี่ยังอย่างจริงเดี๋ยวเอาไปทิ้งเลย
ว้ายนี่นายดุแมวตัวเองงั้นเหรอ แล้วทำไมแมวมันถึงไม่ไปหานายเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
คือไม่รู้สินะ และเย็นวันนั้นไซอันบูตัดสินใจไม่ไปกับดีมอน เพราะดีมอนทำตัวแย่มาก เธอได้แต่คิดในใจว่าดีมอนนั้นไม่ใช่คนเก่าที่เธอรู้จักมานัก เธอจึงตัดสินใจไปขอพรจากศาลเจ้าน้ำพุแมว
สาธุจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ๋า ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ช่วยเอาเพื่อนของฉันคนเดิมกลับมาด้วยนะ ฉันรู้สึกว่าคนนี้ไม่ใช่เพื่อนของฉันเลย
เมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยินดังนั้น เขาจึงปรากฏกายออกมา พร้อมกับแมวหนึ่งตัว นั่นคือดีมอนนั่นเอง
เจ้าแมวน้อยมาได้ยังไงเนี่ย
ฉันพามาเองแหละ เธอใช่ไหมที่เป็นคนขอพรฉัน ฉันคือแมวตัวนี้ที่เธอกำลังขอพรอยู่ ฉันสิงอยู่ในนี้ ฉันจะช่วยให้แมวพูดได้นะ ตามคำขอที่เธอขอเลย เพราะที่เธอกำลังคุยอยู่ด้วยเนี่ย ก็คือเพื่อนของเธอนั่นเอง เจ้าแมวดำ
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ นี่ดีมอนเหรอ
เย้ไซแอนบลูฉันเอง ฉันเอง
อ๋อใช่นายจริงๆด้วย แล้วทำไมนายไปอยู่ในนั้นได้ล่ะ
ก็ฉันโดนไอ้เจ้าปีศาจหมาป่านั่นสลับร่างไง รีบไปหาร่างฉันเถอะ มันน่าจะเอาร่างฉันไป
อ๋อฉันว่าแล้ว ฉันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปตั้งแต่แรกๆแล้ว
ฮะนี่เธอไปเอาแมวเหมียวมาอีกแล้วเหรอเนี่ยฉันไม่ชอบแมวตัวนี้เลย โมโหอ่ะโมโห
น้อยเอาร่างฉันคืนมาเลยนะ
แถมมังอาจเอาร่างฉันไปอีก
ใช่ใช่เอาร่างเพื่อนฉันคืนมาเลยนะ
นี่เนี่ยอะไรนี่มันร่างฉันนะ
น้อยเจ้าปีศาจพูดมาได้ไงนี่มันร่างฉันนะ
ห่างเขาออกจริงๆด้วย
ฮะ นี่ความลับแตกแล้วเหรอเนี่ย ไม่จริงนะ นี่มันร่างฉันต่างหาก
เอาร่างเพื่อนฉันคืนมาเลยนายไปขโมยร่างเพื่อนฉัน
ถ้าไม่เอาคืนมาเจอดีแน่ เมื่อปีศาจรู้ว่าคนรู้ความจริง เขาจึงคิดที่จะหาทางหนี ไม่ได้การละ มีคนรู้แล้ว มันรู้ตัวแล้ว ฉันต้องรีบไปดีกว่า
ฉันขอบอกเลยนะว่าฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเอาร่างของเพื่อนฉันคืนมาอย่าคิดว่าจะไปไหนได้นะรอดูเถอะปะดีมอนเรากลับกันเถอะในเมื่อมันไม่ยอมออกจากร่างนี้พวกเราต้องไปหาวิธีเอาออกให้ได้คอยดูเถอะนะ
เฮ้ยฉันไม่กลัวหรอกไปเลย
หลังจากนั้นก็ได้กลับบ้านไป
ฉันจำได้แล้วว่าตอนนั้นมียายแก่ๆคนนึงตุ๊กตาประหลาดๆให้ฉันนายจำได้ใช่ไหม
เอา
ใช่ไงฉันบอกแล้วไงว่าอย่าไปเอา
เฮ้ยมาหาช่วยกันดีกว่า
หาเลย
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะเจ้าตุ๊กตาบ้านั่นต้องอยู่แถวนี้แน่เลย
เธอลองไปเปิดดูในตู้สิ
ก็กำลังไปอยู่นี่ไง
ฉันอยากกลับมาเป็นคนแล้ว
รอแป๊บหน้า ฉันเจอแล้วเสร็จฉันละเย้
และเมื่อทั้งสองก็ได้เจอตุ๊กตาที่ว่า
ทั้งสองคนเจ้าแมวกับไซอันบู
ก็ตัดสินใจที่จะไปบ้านยายแก่แม่มดนั่น
ตอนที่ฉันสลบอ่ะฉันจำได้ว่าบ้านแม่มดอยู่ใกล้ๆเรานี่เองนะ
งั้นไปบ้านแม่มดกันเราต้องไปต่อรองเฮ้ยแล้วนายจำได้ไงเนี่ยนายบอกว่านายสลบ
คือเธอหน้าไปเถอะนี่ไง
เฮ้ยบ้านแม่มดจริงๆด้วยดูสิของแม่มดเต็มเลยนี่ไงยายแก่คนนี้นี่เธอช่วยบอกลูกชายเธอเอาร่างกายของเพื่อนฉันคืนมาเลยนะอะไรกันเด็กพวกนี้อยู่ๆก็จะมาโทษกันได้ไงเดี๋ยวก่อนไปไหนอะฟังก่อนในเมื่อไม่ฟังเข้าใจไหมไม่ฟังดีนะเดี๋ยวตั้งกระทะแล้วก็ทำพิธีต้มตุ๊กตาตัวนี้ซะเลยฉันรู้นะว่าตุ๊กตาตัวเนี้ยเป็นแกเฮ้ยจะทำอะไรแป๊บนึงสิแค่ไม่อยากให้ร่างตัวนี้ของนายตายนะนายก็ไปหาวิธีคืนร่างมาให้เพื่อนฉันเดี๋ยวนี้เพราะถ้านายไม่คืนร่างให้เพื่อนฉันแล้วก็นายได้กลับมาเป็นตุ๊กตาตัวนี้แน่
เธอใจเย็นก่อนฉันจะไปบอกแม่ฉันตอนนี้แหละแต่เธออย่าเผาตุ๊กตาตัวนั้นนะเดี๋ยวฉันไปบอกแม่
เมื่อเจ้าปีศาจได้ยินดังนั้นเขาก็ร้องไห้ออกมาแล้วรีบวิ่งไปบอกแม่แม่ครับแม่ เอ้ยเป็นอะไรอีกล่ะร้องทำไมใครทำนางเด็กไซอันบลูใช่ไหมเมื่อกี้มันมาหาแม่โมโหมากเลย
แม่ครับรีบคืนร่างให้เขาเถอะครับผมกลัวตาย
เจะลูกโง่เออไปก็ไปมานี่มา
เมื่อเจ้าปีศาจร้ายโดนขู่ เขาจึงยอมทำตามที่จะคืนร่างให้กับดีมอนนั่นเอง
เอาล่ะรีบทำพิธีย้ายร่างคืนเพื่อนฉันซะเฮ้ยยายเด็กนี่มันฉลาดดีนักอ่ะก็ได้ก็ได้ไอ้ลูกชายคนนี้เลิกร้องไห้สิแล้วขึ้นไปนอนซะแล้วเธอก็ให้แมวตัวเนี้ยมันขึ้นไปอยู่บนเตียงแล้วก็เอาตุ๊กตาไปอยู่บนเตียงอีกตัวแล้วฉันจะทำพิธีย้ายเคลื่อนย้ายวิญญาณให้แป๊บหนึ่งนะดีแล้วฉันจะนั่งรอดูนะว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าเริ่มได้
และแล้วปีศาจก็ได้คืนวิญญาณและร่างให้กับดีมอน
เย้ฉันดีใจจังเลยฉันมาหาเธอแล้วยายไซอันบู
ได้คืนมาแล้ว ฉันคิดถึงนายที่สุดเลยหน่อยแน่
แล้วรีบไปจากที่นี่กันเถอะ เธออยากกินขนมอะไรล่ะเดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงอีกแล้ว
แน่นอนนายต้องเลี้ยงฉันเพราะว่าฉันช่วยชีวิตนายหรือจะไม่จริง
เอาเลยที่รัก
แล้วนายก็ต้องพาฉันไปเที่ยวด้วยเพราะว่า Avatarworld อัปเดตใหม่นายต้องพาฉันไปเข้าใจไหมก่อนจะไปแต่ฉันต้องกินก่อน
เฮ้ยยายอ้วนของฉันกินไปสิกินเยอะๆเลยเดี๋ยวฉันพาเที่ยววันนี้เต็มที่เลย
งำงำงำอร่อยจังเลย <laughs> กาจะงำงำงำ
กินอีกเอาเข้าไป กินเก่งจริงๆหน้าหยิกแก้มจริงๆยายหมูอ้วนของฉันเอ้ย
เย้ในที่สุดฉันก็ได้มาอีกแล้วรู้ไหมว่ารอบก่อนฉันมาที่นี่ฉันมาขอพรด้วยนะฉันน่ะขอให้นายกลับมาหาฉัน
อุ้ยจริงเหรอเธอชอบฉันปะเนี่ย
นี่เดี๋ยวเดินไปอีกนิดโหที่นี่มีร้านขายของเยอะเลยเนาะมีร้านกระเป๋าด้วยอ่ะนี่ไงศาลเจ้าน้ำพุ
โอ้ศาลน้ำพุนี่เองเจ้าแมว
ใช่แล้วแหละที่นี่เขาจะขอพรอะไรก็ได้แล้วก็เราก็จะสมหวังไงล่ะไปเดินกันดูต่อเถอะ
โหรองเท้าสวยว่ะ
เดี๋ยววันหลังนายมาซื้อให้ฉันนะ
เฮ้ยเจ้าเด็กน่ารักจังเลยเฮ้ยเธอร้านนี้มันมีหมวกด้วยสวยมาก
แน่นอนแล้วนายก็ต้องซื้อให้ฉันอีกด้วย
เอ้าทำไมฉันต้องซื้อให้เธออีกแล้ววะ
นี่ไงเพราะร้านนี้มันมีแว่นฉันก็อยากจะซื้อแว่นให้นายนะนายใส่แต่แว่นตัวเดิม
โอ้เธอน่ารักจังเลยนะ
แน่นอนเพราะฉันเป็นเพื่อนเธอไงรู้ไหมว่าเพื่อนที่ดีเนี่ยเขาทำยังกันยังไงนายต้องเลี้ยงฉันทุกวันไงล่ะได้ไหมได้ไหม ฉันขอร้องได้ไหม
เธอทำแบบนี้มันน่ารักมากเลยฉันชอบมากเลยฉันยอมเลี้ยงเธอตลอดชีวิตเลย
ฮะอะไรเนี่ย เอ้ยฉันไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้นอะไรของนายเนี่ย
ตายแล้วฉันตกหลุมรักเธอยายบ้าเอ้ย
ไม่เอาฉันไม่อยากชอบนาย